ผมจะมาแนะนำเว็บอนิเมะนะ ไปดูเว็บแรกกันเลยดีกว่า เว็บแรกนะครับ ชื่อว่า Anime Eye นี่ครับ เว็บแรกชื่อนะครับ Anime Eye นะ ก็เป็นเว็บที่อัปเดตใหม่ก่อนใครนะครับ เข้าไปเลยครับ ก็เลือกครับว่าจะใช้ทำงานอันไหนนะ แต่ผมใช้ Chrome Browser นะ อัดอยู่บอกว่าเนี่ย โอเคครับ อัดอยู่ มันก็จะโหลดนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง Anime Eye เขาได้ทำการอัปเดต High School ดี เอ็กซ์ ดี ภาคสาม ประมาณตอนที่สองแล้วมั้งครับ ตอนที่สามไม่รู้ครับจะมาเมื่อไหร่ แต่ก็เป็นเว็บที่อัพไวนะครับ พิมพ์ได้เลยครับว่า Anime Eye ลบ เอ้ย พิมพ์เลยครับ anime ลบ i dot com นะ ก็รอนานหน่อยนะครับ อืม นานใช่ไหมเนี่ย เราไปดูเว็บต่อไปกันเลยนะครับ พิมพ์ไปว่า อนิเมะ แค่นี้พอครับ นี่ก็เป็นเว็บที่ผมเจอไฮสคูลนะครับ เว็บนี้ผมเจอในเว็บนี้ ควรเปิดไอ้นี่ครับใจให้การ์ตูนนะครับ เช่นไฮสคูล ก็เป็นการ์ตูนที่สนุกครับ แล้วก็ To Love You นะครับ ขอแนะนำเหมือนกันครับ เออ เวลาดู <laughs> ก็น่าใส่กางเกงในประมาณสักสองชั้นครับ เชี่ย ดูลืมสัตว์ครับ นี้จะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์เหมือนกันนะครับ เอาจะอะไรอ่ะ ก็สองเว็บแล้ว ต่อไปก็พิมพ์มาว่า อนิเมะนานาสาระนี่ครับ เว็บนี้ผมได้เจอการ์ตูนเรื่องนี้ที่ชื่อว่า Blue Exorcist นะครับ ก็เป็นการ์ตูนที่สนุกนะครับ พระเอกก็ยังเป็นลูกของจอมมารซาตานนะครับ แล้วน้องพระเอกก็เหมือนกันครับ แต่แค่พลังจะกำเนิดภายหลังครับ พระเอกจะมีพลังตั้งแต่เกิด ซึ่งพระเอกไม่เคยรู้เลยครับ มันจะมีการ์ตูนอนิเมะติด top ระดับสิบของนานาสาระนะครับ หนึ่งวันพีซนะครับ สอง นารูโตะตำนานวายุสลาตันนะครับ สาม นารูโตะนินจาจอมคาถาครับ อันดับห้า บีเทพมรณะ อันดับที่หกครับ ไฟเทล ศึกจอมเวทอภินิหารนะครับ อันดับที่เจ็ด โทริโกะยอดคนเปิบพิสดาร อันดับที่แปด ครูพิเศษจอมป่วนรีบอน อันดับที่เก้า ยูก้าเซเว่นไม่เคยดูนะครับอันดับที่สิบครับก็ฮามากครับกินทามะผมชอบ